สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้งแอร์นโปเลียนจากช่อง History by Admin Napoleon ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างนะครับ คลิปอาจจะไม่ลงถี่มากนะครับ แต่ใครเข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือมีสปอนเซอร์ก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับ มาวันนี้เนี่ยแอร์ก็จะพูดถึงเรื่อง ชาติเล็กๆนะครับในสงครามนโปเลียน ซึ่งหลายคนก็คงลืมไปแล้วว่า ไอชาติเนี่ย มันเคยเข้าร่วมสงครามนโปเลียนได้เหรอ ถึงเข้ามาร่วมแล้วก็ไม่ได้มี Impact อะไรมากนะครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่าเป็นชาติที่ ดำรงความเป็นกลางอย่างยาวนานนะครับ เพราะหลังสงครามนโปเลียนเนี่ย พวกเขาก็ไม่ร่วมสงครามใดเลย แบบเป็นทางการนะครับนั่นคือสวีเดนนั่นเอง ชาติแห่งอีเกีย ปลาร้าเหม็นๆ และก็ราชวงศ์เบอร์นาดอตนะครับ แต่ทำไมเนี่ยสวีเดนต้องมาเข้าร่วมสงครามนโปเลียน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ ขอเท้าความไปยังช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 18 นะครับ โดยในช่วงต้นของคริสตศตวรรษนี้นะครับ สวีเดนยังคงเป็นมหาอำนาจทางยุโรปเหนือ ภายใต้การนำของพระเจ้าคาร์ที่ 12 นะครับ ซึ่งพี่แกก็ทำสงครามไปเรื่อยครับจนกระทั่ง พ่ายแพ้ในมหาสงครามเหนือ หลังจากนั้นเนี่ยอิทธิพลของสวีเดนก็ตกลงมาเลยครับ รัสเซียขึ้นมาเป็นมหาอำนาจแทนที่ การนั้นนะครับ สวีเดนก็ยังคงเหลืออิทธิพลอยู่บ้าง เช่นในเขตสวีดิชเพอร์โมราเนียนะครับ หรือทางตอนเหนือของเยอรมัน ซึ่งก็เป็นเขตหนึ่งนะครับ ในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ทำให้สวีเดนเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมในเกมการเมืองเยอรมันรวมถึงฟินแลนด์นะครับ ซึ่งก็อยู่กับสวีเดนมาหลายร้อยปีแล้ว อาณาเขตสวีเดนโดยรวมในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 นะครับ ยังคงเต็มไปด้วยป่าไม้และบึง ซึ่งยังไม่รับการสำรวจ พวกเขามีประชากรแค่ราว3 ล้านคนเท่านั้น ซึ่งถือว่ามีจำนวนน้อยมาก และสังคมส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นสังคมการเกษตรนะครับ กระนั้นก็ตามก็จะมีการส่งออกพวกซุงหรือว่าน้ำมันดิบ สวีเดนก็ยังคงส่งออกเหล็กได้จำนวนมากนะครับ ทรัพยากรแค่นี้นะครับ จึงไม่สามารถทำให้สวีเดนเนี่ยกลับมาเป็นมหาอำนาจได้อีก ตัวรัฐบาลสวีเดนเองนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย เป็นระบอบกษัตริย์แบบสมบูรณาสิทธิราชย์นะครับ แต่หลังจากความพ่ายแพ้ของพระเจ้าคาร์ที่ 12 เนี่ย สภาของสวีเดนหรือริชดากนะครับ ก็มีอำนาจในการกำหนดทุกอย่างของประเทศ ลงคล้ายๆกับเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญนะครับ ในพวกนี้เองที่สวีเดนนะครับ เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Age of Liberty หรือยุคแห่งเสรีภาพ ซึ่งพวกชนชั้นสูงสวีเดนนะครับ ก็มีอยู่2จำพวกที่ มีความเห็นแตกต่างกัน กลุ่มแรกนะครับ คือพวกแฮท หรือแฮตตานา พวกนี้จะเป็นสวีเดน pro ฝรั่งเศสนะครับ และก็มองว่าการสูญเสียทะเลบอลติกเนี่ยทำให้สวีเดนเสื่อมอำนาจ และการยึดทะเลบอลติกคืนจากรัสเซียนะครับ เป็นเป้าหมายหลัก ส่วนอีกกลุ่มนะครับ ก็คือพวกแคป หรือมอสซาน่านะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็น pro ฝ่ายบริติชและก็รัสเซีย แล้วก็มองว่าการค้าขายกับบริติชนะครับจะทำให้สวีเดนกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นการฉุดกระชากลากถูระหว่างไอ้สองกลุ่มนี้นะครับในสภา โดยส่วนใหญ่นะครับ กลุ่มเฮดเนี่ยจะเป็นฝ่ายมีอำนาจ ก็เลยทำให้สวีเดนเนี่ย ต้องทำสงครามกับรัสเซียบ่อยครั้ง แล้วก็แพ้กันหมดเลยนะครับกระทั่งมาถึงรัชสมัยของพระเจ้ากุสตาฟที่3นะครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยก็เห็น กษัตริย์สมบูรณ์ญาสิทธิราชในยุโรปเนี่ยกำลังรุ่งเรืองนะครับ และคิดว่าหากอยากให้สวีเดนเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเนี่ยกษัตริย์ต้องมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ท้ายสุดนะครับ เขาก็ทำการรัฐประหารสภา ในคริสต์ศักราช 1772 กระนั้นก็ตามนะครับ ตาก็ยังคงอยู่ฝั่งโปรฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ทำสงครามกับรัสเซียอีกเรียกได้ว่ารัสเซียนะครับกลายเป็นศัตรูประจำชาติของสวีเดนไปแล้วก็ว่าได้พอทำให้คนในชาติส่วนใหญ่เนี่ยเกลียดรัสเซียไปด้วย แต่ก็ไม่วายนะครับพระเจ้ากุสตาฟที่3เนี่ย ก็ถูกลอบสังหาร ในคริสต์ศักราช 1792 นะครับ และผู้ครองราชย์คนต่อไปก็คือ พระเจ้ากุสตาฟที่ 4 อดอล์ฟแห่งสวีเดนในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ก็เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศส แล้วก็เกิดสงครามปฏิวัติฝรั่งเศสพอดีนะครับ สวีเดนในตอนแรกเนี่ยก็เลยจะเป็นกลาง ยังคงพยายามสานสัมพันธ์อันดีกับฝรั่งเศสนะครับ รวมถึงประนีประนอมกับรัสเซียด้วย แต่เป็นกลางไงก็หนีไม่พ้นกับ ผลกระทบของสงครามที่มันใหญ่โตแล้วก็รุนแรงนะครับมีทั้งพวกโจรสลัดเอกชนของฝรั่งเศสรวมถึงฝ่ายอังกฤษด้วยนะครับ มาปล้นเรือสินค้า ซึ่งผ่านไปผ่านมาบริเวณทะเลบอลติกรวมถึงการปิดท่าเรือของอังกฤษนะครับ ก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจของสวีเดนเช่นกัน ท้ายสุดนะครับ สวีเดนกับเดนมาร์กซึ่งเป็นชาติ บ้านใกล้เมืองเคียงกันนะครับ ก็จับมือกัน ตั้งสันนิบาตชาติเป็นกลางขึ้นมา และไม่นานนะครับ ก็ดึงเอาพวกออสเตรียกับรัสเซียมาร่วมด้วย ทำให้สันนิบาตชาติเป็นกลางเนี่ย ดูมีน้ำหนักมากขึ้น เพื่อพอมาคานอำนาจกับฝรั่งเศสและอังกฤษที่กำลังตีกันอยู่นะครับ กระนั้นก็ตามเนี่ย ฝ่ายบริติชนะครับ มาถล่มโคเปนเฮเกนจนยับเลยนะฮะ รวมถึงทางรัสเซียเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวพระเจ้าแผ่นดินใหม่นะครับ ทำให้สันนิบาตล่มลง ก็โชคดีนะครับที่ ตอนนั้นเนี่ย ยุโรปกำลังกลับมาอยู่ในความสงบนะครับ ภายใต้การนำของกงสุลนโปเลียน แต่ก็ได้ไม่นานหรอกครับ เพราะในคริสต์ศักราช 1803 เนี่ย อังกฤษกับฝรั่งเศสกลับรบกันใหม่รอบหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลานี้เองนะครับที่ พระเจ้ากุสตาฟที่4อดอล์ฟ ได้เสด็จมาเยือนเมืองบาเดนนะครับ เพราะว่าแต่งงานกับเจ้าหญิงรัฐบาเดนนั่นแหละ แล้วก็ได้พำนักอยู่ในเยอรมันช่วงเวลาหนึ่งนะครับทำให้พระองค์เนี่ยเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของเยอรมันมากขึ้น เพราะรัฐในเยอรมันส่วนใหญ่นะครับ เริ่มมีใจเอ็นเอียงไปทางฝรั่งเศส สวีเดนเองนะครับ ซึ่งเป็นเขต สวีเดนเพอร์เมเรเนียเนี่ย ก็เริ่มร้อนๆหนาวๆนะครับ เพราะกลัวว่าหากฝรั่งเศสเข้ามา มีอิทธิพลในเยอรมันเนี่ย ดุลอำนาจของยุโรปก็จะเปลี่ยนไป และในไม่ช้านะครับ ฝรั่งเศสก็จะลุกรานสวีเดนก็เป็นได้นอกจากนี้นะครับการเป็นมิตรกับบริติชและก็รัสเซียเนี่ย ยังช่วยในการค้าขายในทะเลบอลติกให้ราบรื่นนะครับ และบางทีเนี่ย พวกเขาก็อาจจะสนับสนุนให้ สวีเดนนะครับ เข้ายึดนอร์เวย์ที่เป็นของเดนมาร์ก และสวีเดนก็อาจจะกลับมาเป็นมหาอำนาจทางเหนืออีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับหนำซ้ำนะครับ ในห้วงเวลาเดียวกันเนี่ยนโปเลียนยังไปลอบสังหาร ดยุคแห่งอองเกียนะครับ เชื้อพระวงศ์เจ้าบูบงแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับ ก็พานทำให้เจ้าทางยุโรปเนี่ยรวมถึงเจ้าสวีเดนด้วยนะครับ มองนโปเลียนในแง่ลบ แน่นอนนะครับว่าในห้วงเวลาเนี่ย ฝ่ายบริติชและก็ฝ่ายออสเตรียนะครับได้พยายามรวบรวมสำหรับพรรคพวกพันธมิตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนถึงอาร์ดยุคคาร์ลนะครับซึ่งก็ได้เริ่มวางแผนยุทธศาสตร์ ในการลุกรานฝรั่งเศสจากหลายทิศทาง ซึ่งแผนนี้ก็รวมสวีเดนเข้าไปในแผนด้วยนะครับ แต่กลับพระเจ้ากุสตาฟที่4นะครับ จะตัดสินใจประกาศสงครามกับฝรั่งเศสนะครับ ก็รอไปวันที่3 1 ตุลาคมคริสต์ศักราช1805ซึ่งช่วงเวลานั้นนะครับ ฝ่ายพันธมิตรก็เพลี่ยงพล้ำที่เรียบร้อยแล้วแต่กองทัพนโปเลียนเนี่ย บุกผ่ากลางเข้ามาในเยอรมัน ล้อมกรอบกองทัพออสเตรียจำนวนมากได้ที่อูมนะครับจนพวกเขายอมจำนนเกิดทั้งหมด ซึ่งถามว่าทำไมกองทัพนโปเลียนเนี่ย เคลื่อนทัพได้เร็วสร้างความประหลาดใจให้พวกออสเตรียได้ยังไง ก็พบว่าพวกเขาใช้รองเท้า Warrior 1X Warrior 1X รองเท้าคอมแบทผลิตจากหนังแท้คุณภาพ 100% ชิ้นส่วนซับในด้วยหนังแท้อีกชั้น ให้สัมผัสที่นุ่มนวลเป็นพิเศษ ให้ความสบายขณะสวมใส่รูปทรงรองเท้านั้นกระชับ เข้ารูปกับฝ่าเท้าตลอดสรีระ พร้อมด้วยการรองรับฝ่าเท้าสามารถป้องกันแรงกระแทกขณะเคลื่อนไหวเพื่อลดอาการบาดเจ็บของผู้สวมใส่พื้นรองเท้ายังยืดหยุ่นน้ำหนักเบา ทนต่อการสึกหรอ พร้อมด้วยการเสริมโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ให้รองเท้าคงทนเสมอรูปอยู่เสมอหากใครสนใจติดต่อเพจ Patriot Outfit Thailand โอเคครับเมื่อสักครู่ตัดเข้าโฆษณานิดหน่อยครับขำๆครับโอเคครับมาต่อดีกว่า แน่นอนนะครับว่ากองทัพสวีเดนในเวลานั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพในการรบแต่มาสู้กับฝรั่งเศสได้ครับแถมประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่เอาด้วยกับสงครามนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามาสู้เคียงข้างกับรัสเซีย ซึ่งเป็นศัตรูประจำชาติของพวกเขาเนี่ย แล้วจะไปสนับสนุนมันทำไมท้ายสุดนะครับเมื่อมีการตกลงกันในสนธิสัญญาทิลซิตนะครับ นโปเลียนก็ยังอุตส่าห์ใจดีนะครับคิดว่า มีความเป็นไปได้ที่จะยก นอร์เวย์นะครับให้กับ สวีเดน แล้วก็สวีเดนนะครับยอมมอบสวีดิชเพอร์เมเรเนีย ให้กับเดนมาร์กหรือรัฐบริวารของฝรั่งเศสนะครับเพื่อที่จะได้เตะสวีเดนจากเยอรมันในทางการ กระนั้นกุสตาฟก็ยังไม่เชื่อใจนโปเลียนนะครับคิดว่า ได้นอร์เวย์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะเดนมาร์กในเวลานั้นก็เป็นมิตรกับนโปเลียนนะครับ และสวีเดนก็จะคงดื้อรบกับนโปเลียนนะครับ และกลายเป็นว่าสงครามครั้งนี้ก็จะพาความชิบหายมาสู่สวีเดนนะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ย สวีเดนถูกล้อมรอบโดย พันธมิตรของนโปเลียนทั้งนั้นเลยครับทั้งเดนมาร์ก ทางตะวันตกและรัสเซียทางตะวันออกซึ่งนโปเลียนก็จะปล่อยให้รัสเซียกับเดนมาร์กนะครับจัดการสวีเดนไป สวีเดนมีแต่มิตรซึ่งเป็นฝ่ายบริติชนะครับซึ่งก็ได้แต่ให้กำลังใจนะครับสู้ๆเรื่องรายละเอียดสงครามก็จะไม่ลงมากนะครับ แต่เป็นว่า สวีเดนชาติซึ่งมีทรัพยากรน้อยอยู่แล้วเนี่ย ต้องทำการรบถึง2แนวรบ ซึ่งก็โชคดีนะครับที่ราชนาวีอังกฤษนะครับสามารถกันไม่ให้กองทัพฝรั่งเศสและเดนมาร์กสามารถยกพลขึ้นบกสวีเดนได้ แต่ทางฝั่งตะวันออกนะครับยับเลย เพราะรัสเซียเนี่ย ยกทัพมาเต็มอัตรานะครับแน่นอนว่าสวีเดนเนี่ยมาหนึ่งๆกับรัสเซียก็สู้ไม่ได้ครับ นั้นยังไม่พอครับพระเจ้ากุตายังได้เอากองทัพเนี่ยไปบุกนอร์เวย์อีกจบลงด้วยหายนะเองครับ ท้ายสุดเนี่ยพอรบไปรบมาพอเห็นว่าสงครามเนี่ยไม่ใช่แนวทางนะฮะก็เลยเกิดการรัฐประหารนะครับ ในสต็อกโฮล์มกองทัพตะวันตกของสวีเดนนะครับยกทัพมาที่สต็อกโฮล์มแล้วก็ได้มีการจับกลุ่มพระเจ้ากุตาที่4นะครับท้ายสุดเนี่ยพระองค์ก็โดนเนรเทศไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ทางสภาสวีเดนเนี่ย ก็ได้มีการตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลนะครับแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เลย โดยให้มีการ balance อำนาจกันระหว่างสภากับกษัตริย์นะครับโดยการร่างกฎหมายเนี่ยต้องผ่านสภาก่อน ในการเก็บภาษีนะครับสภาเป็นผู้เก็บภาษีกษัตริย์ไม่มีสิทธิ์เก็บภาษีท้ายสุดนะครับสภาก็มีการเลือกกษัตริย์สวีเดนขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งก็ได้ พระเจ้าคาร์ลที่13ซึ่งเป็นพระปิตุจฉาหรืออาของพระเจ้ากุสตาฟที่4นะครับมาเป็นกษัตริย์แทน และก็ได้มีการลงนามในสนธิสัญญาสงบศึกกับรัสเซียครับในช่วงกันยาคมค.ศ. 1809 ซึ่งสนธิสัญญานี้นะครับก็ทำให้สวีเดนเนี่ยสูญเสียฟินแลนด์ให้กับรัสเซีย ถึงประชากรกว่า1 ใน 3นะครับ ก็เสียกับรัสเซียไปด้วย พระเจ้าคาร์ลที่13นะครับ ก็ไม่ได้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแถมไม่มีลูกชายด้วย ทางสภาสวีเดนนะครับ ก็ได้ทำการเลือกมกุฎราชกุมารหรือคนที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปให้กับสวีเดนนะครับเป็นเดนมาร์กเนี่ยเสนอตัวมาเลย ว่าจะให้เจ้าชายคริสเตียนออกุส ขึ้นมาเป็นมกุฎราชกุมารสวีเดนจะทำให้สวีเดนในภายหลังนะครับ รวมตัวกับเดนมาร์กเป็นสหภาพทางตอนเหนืออันสงบสุขนะครับแผนก็ดูเหมือนจะเป็นด้วยดีนะครับ จนกระทั่งมกุฎราชกุมารนะครับดันมาเสียชีวิตเสียก่อน ในคริสตศักราช1810นะครับ คราวนี้ก็ต้องมีการเลือกมกุฎราชกุมารใหม่ขึ้นมา ซึ่งเดนมาร์กนะครับก็พยายามจะส่งเจ้าชายอีกคน มาเป็นมกุฎราชกุมารคนใหม่นะครับ แต่ก็โดนแคนดิเดตไฟแรงจากฝรั่งเศสเนี่ย มาเบียดเข้าให้ซึ่งเขาก็คือ จอมพลจากฝรั่งเศส ฌองแบปทิสชูนเบอร์ดอต และพี่แกก็อ้างว่ามีนโปเลียนสนับสนุนนะครับ ซึ่งก็ทำให้เดนมาร์กเนี่ยเงียบๆไป โดยเบอร์รอตนะครับอ้างว่า โดยเบอร์รอตนะครับ ได้รับความนิยมในหมู่ทหารสวีเดนนะครับ รวมถึงสภาสวีเดนเนี่ยก็มองว่า ในห้วงที่โลกมันยัง ล้อมไปด้วยไฟสงครามนะครับ เขาก็ต้องการกษัตริย์หรือผบ.กองทัพซึ่งมีประสบการณ์การรบ และจอมพลฝรั่งเศสเนี่ยก็ดูเป็นตัวเลือกที่เหมาะที่สุดท้ายสุดนะครับในคริสต์ศักราช 1810 เบอร์รอตก็ได้อัปเกรดตัวเองจนกลายเป็นมกุฎราชกุมารคาร์ลจอห์นแห่งสวีเดน ซึ่งคาร์ลจอห์นนะครับ ก็คิดว่า ต้องวางยุทธศาสตร์ชาติสวีเดนเสียใหม่นะครับ แทนที่จะไปตีกับรัสเซียนะครับแย่งฟินแลนด์หรืออิทธิพลทางเหนือของ ยุโรปนะครับต้องตีกันไปเรื่อยไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะครับ ซึ่งยังไงซะรัสเซียตอนนี้ก็แข็งแกร่งกว่าสวีเดนอยู่แล้ว ไม่มีทางจะมาสู้กันตรงๆได้สู้ไปยึดนอร์เวย์จากเดนมาร์กดีกว่า ซึ่งมาช่วยส่งเสริมการค้าทางทะเลด้วยนะครับซึ่งคาร์ลจอห์นก็พยายามไปดิวกับนโปเลียนนะครับว่า จะขอแลกนอร์เวย์กับ สวีเดนเพอร์เมเนียนะครับนโปเลียนก็ไม่ตกลงนะครับ แถมมิหนำซ้ำในคริสต์ศักราช 1812 นะครับนโปเลียนก็ส่งทหารมายึด สวีเดนเพอร์เมเนียแบบดื้อๆนะครับแน่นอนว่าก็ทำให้เบอร์รอตไม่พอใจ และท้ายสุดนะครับ ก็ไปมีดีลลับกับพระเจ้าซาร์รัสเซียถึงตกลงกับอังกฤษนะครับว่าหากเกิดสงครามขึ้นกับฝรั่งเศสเนี่ยจะวางตัวเป็นกลางซึ่งท้ายสุดนะครับสวีเดนก็วางตัวเป็นกลางจริงกระทั่งคริสต์ศักราช 1813 นะครับ เมื่อฝรั่งเศสกำลังเพลี่ยงพล้ำ สภาสวีเดนก็ผ่านร่างมตินะครับ ให้มกุฎราชกุมารนะครับ สามารถเรียกระดมทรัพยากรรวมถึงเก็บภาษีทั้งหมด เพื่อใช้ในการทำสงครามกับนโปเลียนได้และแน่นอนนะครับว่า มกุฎราชกุมารคาร์ลจอห์นเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในสี่แม่ทัพ ของฝ่ายพันธมิตรซึ่งมีบทบาทสำคัญในการ เอาชนะนโปเลียนได้ และกองทัพสวีเดนนะครับยังได้ไปรุกรานนอร์เวย์อีกด้วยซึ่งในนั้นเนี่ยครับเดนมาร์กซึ่งเป็นมิตรกับนโปเลียน ก็ไม่รับการช่วยเหลือใดๆนะครับสุดสวีเดนก็สามารถยึดนอร์เวย์มาได้และเมื่อจบสงครามนโปเลียนนะครับ คองเกรสแห่งเวียนนาก็ ยอมรับนะครับให้นอร์เวย์รวมตัวกับสวีเดน เป็นสหราชอาณาจักรได้ ซึ่งกว่านอร์เวย์จะได้รับเอกราชก็ล่อไปคริสต์ศักราช 1905 นะครับแน่นอนว่าหลังสงครามนโปเลียนสิ้นสุดลง ยุทธศาสตร์การเมืองของสวีเดนก็เปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับ จากเดิมที่ พยายามเป็นส่วนหนึ่งของเยอรมันแต่ตอนนี้สวีเดนก็ไม่มีอิทธิพลเยอรมันนะครับ แล้วถึงเป็นมิตรกับรัสเซีย ซึ่งเป็นศัตรูกันมายาวนานกว่า100 ปีครับ ซึ่งการวางนโยบายของ เบอร์รอตนะครับก็ส่งผลให้สวีเดนเนี่ยกลายเป็นกลางมายาวนานจนถึงปัจจุบันนะครับและจบไปแล้วสำหรับ คลิปเรื่อง สวีเดนในสงครามนโปเลียนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe มาได้เรื่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ